ถ้าจะพูดถึงอายุมันจะเป็นอุปสรรคไหมกับการปั่นของเราเนี่ยก็เหมือนอย่างที่คนเขาพูดกันเยอะแยะว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขเมื่อไหร่ที่คุณมีเวลาแล้วได้อยู่กับตัวเองเยอะๆเนี่ยคุณก็จะมีสติการปั่นจักรยานก็เหมือนกันมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองอันนี้เป็นความสุขแล้วมันก็เกิดความเพลิดเพลิน ผมปั่นจักรยานตั้งแต่พ.ศ. 2500 นะฮะคือโดยข้อเท็จจริงเนี่ยผมว่าออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องรองนะ แต่จุดประสงค์หลักเนี่ยผมได้รับความสะดวกในวันที่เราทิ้งรถยนต์ได้เนี่ยเพราะว่าความจำเป็นในการใช้รถยนต์มันก็น้อยผมใช้ตามความเหมาะสมถ้าในระยะทางที่มันไม่ไกลมาก ถ้าไม่เกิน10 กิโลเนี่ย แล้วงานมันไปที่เดียวอย่างเงี้ย เราจักรยานไปได้ฮะเพราะว่า10 กิโลเนี่ย มันก็ไม่เกินชั่วโมงอย่างเก่งก็ชั่วโมงนิดๆแล้วยิ่งในเมืองเนี่ยในสภาวะการจราจร ติดขัดแบบนี้จักรยานเร็วกว่ารถยนต์ สังคมจักรยานเนี่ย มันเท่าเทียมกันมันไม่มีชนชั้นมันไม่มีรวยมีจนแล้วก็มันไม่มีว่าใครขี่รถคันละแสนใครขี่รถคันละ 4-5 พัน 2-3 พันคือรถมันคือเป็นส่วนหนึ่งที่พาเราไปให้ถึงที่หมายแล้วก็มันเหมาะสมกับเราหรือเปล่านั่นเอง ปั่นจักรยานช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่ได้เคยนึกถึงสิ่งแวดล้อมเลยช่วงที่เราได้ปั่นจักรยานเยอะๆแล้วก็ได้ออกไปต่างจังหวัดได้ไปอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเกิดการปรับสมดุลระหว่างเรากับสิ่งแวดล้อม คนปั่นจักรยานเนี่ยช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้รถที่ใช้เครื่องยนต์ถ้าจำนวนคนปั่นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นต้นไม้เนี่ยโดยธรรมชาติมันขยายแพร่พันธุ์ได้ถ้าสิ่งแวดล้อมดีขึ้นมันก็จะช่วยปรับสมดุลโลกให้ดีขึ้นด้วยครับ ในช่วงที่เราปั่นจักรยานเนี่ยผมว่าใจเราเย็นขึ้นแล้วช่วยเรื่องสมาธิด้วยการปั่นจักรยานเนี่ยเราอยู่กับเขาเนี่ยเรามีสมาธิในการปั่นรถแล้วเราเห็น รายละเอียดของถนนและสิ่งรอบๆตัวเราได้ละเอียดเสียงอะไรที่แปลกปลอมมาเนี่ยเราก็จะรู้เวลามีรถขึ้นเข้ามาใกล้ตัวเราเรายังรู้สึกเลยว่ามีรถเข้ามาใกล้ตัวเรา เมื่อไหร่ที่คุณมีเวลาแล้วได้อยู่กับตัวเองเยอะๆเนี่ยคุณก็จะมีสติการปั่นจักรยานก็เหมือนกันมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองถึงแม้คุณจะปั่นกับ10 คัน20 คันแต่คุณไม่อยู่กับ10 คัน20 คันที่ปั่นกับคุณคุณก็ต้องอยู่กับตัวเอง ที่มีคนพูดด้วยว่าปั่นจักรยานแล้วทำให้อายุยืนเนี่ยผมว่าจริงครับว่า มันสุขภาพดีหัวใจเราเนี่ย ได้ทำงานเต็มที่ได้มีช่วงที่ heart rate ขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ย คนปั่นจักรยานที่อายุยืนเนี่ยเอาเห็นนะฮะเจ้าของจักรยานใจแอนผมเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจจากเขาในช่วงที่เขาอายุ 72 เนี่ย เขาปั่นรอบเกาะไต้หวัน 15 วัน ทำให้ผมอยากปั่นทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่มั่งก็เกิดทริปกรุงเทพเชียงใหม่ผมปั่น 8 วันสนุกมากการปั่นทางไกลเนี่ยมันไม่ใช่การแข่งขันนะเราไปให้ถึงเราก็ไปตามสภาพร่างกายของเราตอนขึ้นดอยขุนตาลไปสุดแล้วเนี่ยโอ้โหแบบโล่งมากเหมือนเป็นผู้พิชิตนะถ้าจะพูดถึงอายุมันจะเป็นอุปสรรคไหมกับการที่เราจะกล้าทำอะไรสิ่งใหม่ๆผมว่าไม่ใช่อายุละมันอยู่ที่เนี่ยของเราฮะ ว่าเรารู้สึกยังไงในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยถ้าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำเลยเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นและผมว่าจะมีความสุขมากต้องตัดความกลัวให้ออกไปจากตัวเราให้ได้คุณก็จะกล้าทำอะไรใหม่ๆถ้ายังไม่เคยเลยก็ลองดู